สวัสดีครับ วันนี้มาทดลอง อนุบาลนะครับหนอนแมลงวันลายนะครับ เพิ่งรับมาวันแรกนะครับเพิ่งลองนะครับ ก็เอาไข่นะครับ ออกจากภาชนะที่ส่งนะครับ แล้วก็ใช้รำนะครับ ใช้รำกับน้ำนะครับ ผมไม่มีกากถั่วเหลืองนะครับก็เลยใช้ข้าวสุกนะครับ ใช้ข้าวสุกผสมนะครับก็ทดลองนะครับ ตามสภาพนะครับ แล้วก็เอาไข่วางข้างบนนะครับบนกระดาษนะครับ เพื่อ ต้องการให้ไข่แห้งนะครับ หนอนจะได้เพาะออกนะฟักออกนะครับ ตามที่ น้องอาทิตย์นะครับ ได้แนะนำนะครับ ก็มี วัสดุนะครับของผมใช้มุ้งกลมนะครับ ยังไม่พร้อมก็เลยใช้ มุ้งกลมนะครับ ป้องกันพวกจิ้งจกตุ๊กแกนะครับหรือ สัตว์กินแมลงต่างๆนะครับที่จะเข้ามากินนะครับ ส่วนไข่นะครับก็ ป้องกันมดขึ้นนะครับก็เลยใช้วิธีโบราณนะครับ ใช้กะละมังรองนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้น้ำนะครับ ป้องกันมดเข้านะครับ นะครับลองเรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ